สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้ อยากจะพูดถึงเรื่องของสังคม อยากจะพูดถึงเรื่องของปัญหาของยาเสพติด อะไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าจะทำให้คนนั้นต้องเสพซ้ำซาก ต่อเนื่อง ต้องเสพอยู่เป็นประจำนั้นอันนั้นถือว่าเป็นยาเสพติด วันนี้มีหลายอย่างนะครับ ที่เราไม่รู้ว่าเราได้เสพติด เราไม่รู้นะครับว่าเรากลายเป็นผู้ที่จะต้องทำเป็นประจำ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าเรามาคิดถึงเรื่องของการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ จะต้องทำเป็นประจำทุกวัน อันนั้นนะครับนั่นเขาเรียกว่าเสพติดแล้ว ผมจำได้ตัวผมเองนั้น มีความรู้สึกว่าถ้าได้ดื่มกาแฟแล้วเรารู้สึกว่าสดชื่น และถ้าไม่ดื่มกาแฟก็คิดถึงกาแฟ ไอ้ตรงนั้นนะครับว่าเราเสพติด แล้วกาแฟนั้นดื่มเข้าไปแล้วมีความรู้สึก ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพคือไม่ว่าจะเป็นหัวใจไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ไอ้นั่นนะครับก็ถือว่าเป็นยาเสพติด วันนี้ถ้าเกิดเราไปมองถึงเครื่องดื่มอย่างอื่น ที่ผมเห็นหลายๆคนนะครับ จะต้องดื่มไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มน้ำดำ อันนั้นก็มีทางด้านเขาเรียกว่าใบกระท่อมหรือใบโคคา แต่สำหรับกาแฟนั้นถ้าว่าไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในเชิงหนึ่งก็คือว่าเมื่อเรารู้สึกเพลีย เรารู้สึกง่วงเหงาหานอน เราต้องการ ที่จะดื่ม ในสิ่งที่มาช่วยเราให้สดชื่นแต่ในขณะเดียวกันคนที่ดื่มแล้วจะต้องดื่มทุกวันอันนั้นก็เป็นปัญหาฉะนั้นวันนี้ที่จะเห็นได้ง่ายๆก็คือเรื่องของกาแฟ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเสพติดแต่ถือว่าโลกเราวันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่ามนุษย์นั้นทำงาน มนุษย์นั้นมีภาระ ฉะนั้นสิ่งที่เรา จะต้องดื่มก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะช่วยทำให้เกิดกำลังแล้วก็ทำให้เกิดผลงานอันนั้นก็ถือว่าไม่มีปัญหาสำหรับสังคมแต่ถ้าเกิดคำไปลึกๆกาแฟนั้นก็ยังมีผลกระทบต่อร่างกาย และสิ่งที่เป็นของหวานเช่นเครื่องดื่มน้ำดำสารพัดอย่าง ที่มีทั้งน้ำตาลแล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นจะต้องดื่มผมเองนั้นเป็นคนที่ชอบนะครับว่าเวลาอากาศร้อนๆถ้าเกิดได้ดื่มเครื่องดื่มที่แบบที่เป็นน้ำดำแล้วก็มีน้ำตาล ผมมีความรู้สึกสดชื่นแต่นานๆเข้าเราคงต้องไปหาหมอเพราะว่าน้ำตาลขึ้นสูงนั่นเองเราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าครับว่า อะไรที่เป็นยาเสพติดหรือเป็นสิ่งที่เราต้องเสพอยู่เป็นประจำแล้วส่งผลกระทบต่อร่างกายต่ออารมณ์และมีปัญหาในอนาคตขอบพระคุณทุกท่านนะครับเราต้องไปคุยกันต่อในคราวหน้าแล้วสวัสดีครับ